สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีกันอีกเช่นเคยกับร้านวิเชียรเชียงกง มื้อนี้กะสิได้ส่งมอบรถให้กับลูกค้าเด้อจ้า พอดีลูกค้าเห็นผ่าน YouTube กะพอดีลูกค้าก็โทรมามัดจำรถหกล้อหัวยาวเจ้าคุณปู่คันนี้เด้อค่ะ รถสไลด์ก็เดินทางมาถึงหน้าร้านวิเชียรเชียงกงแล้ว ตอนนี้ร้านวิเชียรเฮากำลังเช็คน้ำ เช็คเบรก เติมน้ำเติมหยังให้ใส่รถหกล้อหัวยาว จะไปส่งลูกค้าบึงของหลง นะคะอยู่แถวบึงของหลง อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมบ้านนาอ่าง ใกล้ๆกันกับ บ้าน เจ้าของร้านเองนะคะบ้านเกิดของเจ้าของร้านเองอยู่บ้านโคกประทาย ตำบลโพนทองอำเภอบ้านแพงพอดีลูกค้านี่ก็อยู่บ้านนาอ่างแถวบึงของหลวงกับบ่ใกล้บ่ไกลกันจ้ะ นี่ ก็ตอนนี้ทางร้านของเราก็ กำลังสิเติมน้ำ เติมน้ำมันเบรกให้กับ รถหกล้อเช็คระบบให้เรียบร้อยก่อนส่งลูกค้ารถคันนี้ก็ใช้งานได้ปกติเด้อค่ะ มีเล่มทะเบียนเรียบร้อย เช็คแล้วก็จะขับขึ้นรถ สไลด์คันนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านลูกค้ารอรับที่หน้าบ้านได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังจะถอยไปขึ้นรถสไลด์นะจ๊ะ สไลด์ก็จอดอยู่หน้าบ้าน น่าจะถึง บึงของหลงบ้านนาอ่างก็เป็นช่วงบ่ายจ้ะตอนนี้ก็8-9 โมงเช้า ตอนนี้กำลังตั้งลำสิถอยไปขึ้นในบ้าน ตอนนี้รถสไลด์กำลังจะถอยตั้งลำไป เอาคืนที่นา ข้างในร้านนะจ๊ะเพื่อความปลอดภัย เพราะร้านเฮาก็ติดถนน เส้นยางตลาดโพนทองเส้นใหญ่จ้ะมันรถหลายเพื่อความปลอดภัยก็ต้องเอามาขึ้นข้างในร้านจ้ะ